เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ไปไปจุดตรงนั้น
ไหนนอน
พี่จีนพ่อไปลง เดี๋ยวให้สามีลงไปรอข้างล่างเดี๋ยวพวกเราตาม
อ่ะ อีกแล้ว ค่อยๆค่อยๆ
แล้วเราก็จะเดินลงไปไง
ย้อน
มันก็จะได้รูปอยู่ข้างล่างไงแล้วลงบันไดไง
ดีไซน์เก่งเนาะ
วางแผนวางแผน
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
นะคะ อ่าอันนี้บุญรอดบิวเวอรี่กำลังส่งเข้าประกวด
สบู่หอมตานกแก้ว
ยายขาดยายทิ้งช่วงยายทิ้งช่วง
สบู่หอมตานกแก้วนะคะ
ผู้คนไทยมันนา ส่งเข้าประกวดค่ะ ค่ะไปสายตากบอ่ะค่ะไปสายตากบค่ะคนสุดท้าย
เอาแบบเอาเนี้ย
ไป
สามสี่เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
ไป
ไม่ได้
<laughs> เอ
ไป อันแน่
เออ แกโอ้ อย่า อย่าให้ลูกเห็นนะ <laughs> ไปแล้ว ซ่า <laughs> เด็กซน หาทางออกไม่ได้ ทำอะไรกันครับ เดินแบบก็เดินแคทวอล์กแคทวอล์ก <laughs>